ก็ กลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ อี พี ที่สามนะครับ อี พี นี้ นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับสูตรบวกผีบอกนะครับ อี พี ที่สาม นะครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ นะจาก อี พี ที่หนึ่งมา อี พี ที่สองนะครับจนมาถึง อี พี นี้นะครับทุกอย่างผมวางไว้เหมือนเดิมนะครับ ป้ายบวกเจ็ดหนึ่งแผ่นล้อเล็กนะครับแมวบวกเจ็ดหนึ่งล้อนะครับ นะถ้าใครติดตามมาจาก อี พี แรก อี พี สอง ก็จะรู้นะครับ วันนี้ อี พี สาม นะครับผมจะมาบวกแปดนะครับเราจะมาลุ้นกันว่า จะเสียกล่องกันทั้งหมดกี่กล่องนะครับเพื่อนๆมาลุ้นกันตรงนี้นะครับไล่กันมาตั้งแต่หนึ่ง สอง สามแล้วนะครับมาดูกันนะครับมาดูกัน นะครับอันแรกนะครับ อันแรกมา ลุยเลยนะเพื่อนๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ อี พี นี้น่าจะเร็วหน่อยเพราะว่ามีสองอันเองนะครับ นะ ไปครับ ชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกเอาป้ายนี่แหละนะเพื่อนๆป้ายนี่แหละ ไปครับ โอเคนับเลยหนึ่ง สองยกเลิกโอเค โอ้ยขนาดมีกล่องกันนะเพื่อนๆยังลุ้นขนาดนี้เลยนะผมเนี่ย โอเคครับรอบสองครับ ไปครับ เหมือนเดิมครับหนึ่ง สอง แล้วก็ยกเลิกนะครับกด ช่องเก็บของออกไปนะครับ ต่อเลยครับ ไป รอบสามครับ หนึ่ง สองแล้วก็ยกเลิกไปครับ <coughs> ต่อเลยครับรอบสี่อันนี้จริงจังนะครับรอบนี้ต้องมานะครับไม่แตกจะดีมากนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปครับ มาครับโอ้โห หมดไปหนึ่งกล่องครับรอบแรก กินแห้วกันไปเลยนะครับอันนี้เราต้องกดตกลงนะครับเพื่อนๆอ่าจะได้ป้ายกลับคืนมานะครับ กดตกลง นะครับนำไอเทมกลับมาแล้ว โอเคครับ โอเคนะครับนี่ครับกลับมาแล้วนะครับอันนี้กลับมาแล้วนะครับ หนึ่งกล่องผ่านไป นะครับเพื่อนๆหนึ่งกล่องผ่านไปนะครับแล้วเราต้องทำยังไงเนี่ยไอ้สูตรบวกผีบอกก็ เขาก็ไม่ได้บอกเราใช่ไหม ตอนบวกเจ็ดและแปดแล้วแตกมันเด้งขึ้นไปแล้วเราต้องดึงมาไหนดึงไปไหน เออเราต้องทำยังไงล่ะทีนี้ เอายังไงดี เอาไว้มันอย่างนั้นแหละเพื่อนๆแต่มันก็ไม่ดีสิเพราะมันมีรูอยู่ใช่ไหม เราดึงมันมาปิดโอเคแบบนี้ละกัน ไป ต่อครับต่อล้อเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเป็นป้ายล้อป้ายล้อป้ายล้อนะสลับไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆเรามาลุ้นกัน นะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใน อี พี นี้นะครับ อี พี ที่สามนี้นะครับ นะครับ ถ้า ถูกใจชอบใจยังไงลองย้อนกลับไปดูได้นะครับใน อี พี หนึ่งและ อี พี สอง นะครับ สูตรบวกผีบอกนะครับ ลองดูนะครับ ไปครับต่อครับล้อเลย มาครับ หนึ่ง สอง ไป นะครับ ผมทำแบบนี้นะครับตั้งแต่ อี พี แรกนะครับ อี พี สอง และ อี พี นี้เลยนะครับเป็นสูตรบวกผีบอกนะครับ ไม่รู้ว่าผีบอก หรือผีหลอกนะครับเพื่อนๆ พิจารณากันเอานะครับ ไปครับ หนึ่ง สอง ยกเลิกครับเพื่อนๆไปครับรอบสองผ่านไป รอบสามมาครับ มาครับ รอบสามอ้าวมาทำไมหนึ่งสอง ยกเลิกโอ้โหดูเนี่ยผมเนี่ยแบบลุ้นแล้วลุ้นอีกลุ้นจนมึนไปหมดแล้วเนี่ย รอบนี้ครับ รอบที่สี่ห้าวิครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาครับ มาไหมอือหือสองกล่องแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โหยกเลิกไม่ได้ครับต้องตกลงนะครับเอาไอเทมกลับคืนมานะครับนำไอเทมกลับมาแล้วนะครับ ยืนยันไปโอเคเด้งไปนู่นเลยครับพี่น้อง แล้วเราต้องทำยังไงกับมันเนี่ย เราเอามาแทน เอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะเอาไว้ตรงกลางไหม ไว้ตรงกลางดีกว่าเพื่อเป็นเคสนะ เพื่อนๆนี่ครับเพื่อเป็นเคสเพื่อเป็นเคส เพื่อเป็นเคส แบบนี้นะแบบนี้ โอเคครับ อ้าวกล่องหมดสิอย่างนี้กล่องหมดนะครับผมจะยังไม่แลกนะครับไอ้แผ่นพวกนี้นะครับผมจะยังไม่แลกนะครับ นะเราจะเอาไว้นับว่า แตกไปกี่แผ่นแตกไปอะไรบ้างนะครับส่วนไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกล่องตรงนี้ที่เราสูญเสียไปนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณเรื่อง ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับกี่ เอ็ม นะครับ นะแต่เราจะไปคิดถึงนะครับเรื่องขาดทุนหรือกำไร นะครับเราจะไม่นึกถึงตรงนั้นเลย นะ เราซื้อมาสองกล่อง น่าจะพอแล้วแหละ สองกล่องนี้ก็ ก็ติดแหละจริง ผีอุตส่าห์บอกมาเนาะ สองกล่องนี้ยังไงก็ติดบอกเลยครับเพื่อนๆเราดึงมาคู่เลยนะดึงมาคู่เลย ตรงนี้มันไม่เต็มอ่ะ มันไม่เต็มอ่ะเพื่อนๆมันแหว่งมันแหว่ง จัดมา โอเคนี่เอามาที่เอานี่เออเอาตรงนี้ไอเนี่ยไม่รู้จะไว้ทำไมนะตรงนี้นะ นะ เดี๋ยวผมขอสงบสติอารมณ์แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆใจเย็นนะเพื่อนๆนะ นะอย่าเพิ่งบ่นนะเพื่อนๆใจเย็นนะครับตื่นเต้นจริงๆนะครับบอกเลยตื่นเต้นมาก มากเลย นะครับกับการทดลองนะครับสูตรบวกผีบอกตรงนี้นะครับ วงเล็บตามหลังไปด้วยนะผีหลอกครับ มาครับ เหมือนเดิมครับไปก่อนมาครับ หนึ่งสอง ครับยกเลิกไปครับ ม ครับ อันนี้จะไปไวนิดนึงครับเพื่อนๆหนึ่ง สอง ยกเลิกครับ รอบสองครับ มารอบสามครับ หนึ่ง สอง ยกเลิกครับอ่าสามรอบผ่านไปครับรอบสี่นี่ห้าวิครับ ตามสูตรนะครับ นะครับ หนึ่งช่วยกันนับครับเพื่อนๆสาม สี่ ห้า มาครับโอ้โห อะไรครับเนี่ย ถามกล้องแล้วเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยเพื่อนๆอะไรเนี่ยเพื่อนๆเอามันมานี่ โอ้โห ต้องหาอะไรไปปิดนะเพื่อนๆนะ เนี่ยต้องหาอะไรไปปิด ใช่ไหม เนี่ยไปปิดให้เต็มเลยเนี่ยมันจะได้ไม่ไปเบียดออกนะมันจะได้ติดง่ายๆนะเพื่อนๆนะ โอ้โห สุดจริงเลย สามกล่องแล้วเนี่ยยังไม่ได้แปดเลยเนี่ย โอ้โห ต่อครับต่อเพื่อนต่อครับไม่ท้อไม่ถอยครับ ไปครับ ไม่ท้อไม่ถอยครับอันนี้เป็นล้อแล้วกันนะรอบนี้นะไปครับสลับไปเลยครับ หนึ่ง สอง ยกเลิกครับเพื่อนๆโอ้ขอโทษครับขอโทษครับ โอ้ น้ำลายเหนียวมาแล้วเนี่ยลุ้นจัด ไปครับ หนึ่ง สอง ยกเลิกครับเพื่อนๆ โอ้โหอันนี้รอบสองแล้วนะมารอบสาม หนึ่ง สอง ยกเลิกครับ ไปรอบนี้แหละ จะมูจะจาครับ ไปครับหนึ่ง สองสาม สี่ ห้าครับเพื่อนๆมาไหมโอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ตกลงไปสิ เอาไม่ติดเฮ้ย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  ติดสิ เออนำไอเทมกลับมาแล้วครับโอ้โห อะไรครับเนี่ย สี่กล่องแล้วเพื่อนๆ สุดยอด ใช่เหรอ เดี๋ยวผม แยกเลยแยกเลยแยกเลย มานี่มานี่มานี่ เออปิดมันไปเลยเพื่อนๆปิดมันไปเลย มันจะได้ไม่ไปครับมันจะได้ติดง่ายๆครับเพื่อนๆปิดมันให้เต็มไป เอาเอาให้มันรู้ไปมันจะแหกไปไหนเนี่ย มา เอาสองช่องนี้ โอ้โหเอา มันจะแหกให้มันแหกไปตรงนั้นล่ะ ต่อครับเพื่อนๆมาครับเอาป้ายครับรอบนี้ป้ายครับ โอ้โหสี่กล่อง ไปไหนตอนไหนแล้วเนี่ย ผี จะจะจับผีตีใส่กระสอบถ่วงน้ำเลยเนี่ย หนึ่งสองไปครับ ไอ้ผีตัวไหนมาบอกเนี่ย มาใหม่มาใหม่ หนึ่ง สองไปครับ โอ้โห รอบสามครับเพื่อนๆไป หนึ่งสอง ไปโอ้โหจริงๆจะลุ้นทำไมนะไอ้แค่หนึ่งสองแล้วยกเลิกเนี่ยไม่น่าลุ้นนะเนี่ย ทำไมตื่นเต้นตั้งแต่รอบแรกเลยเนี่ย มาครับจริงจังครับรอบนี้ครับต้องมาแล้วนะกล่องสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีตังค์ ซื้อจบเลยนะ อ้าวน่าลืมนับเลยเอาไปสามเลยแล้วกันสาม สี่ห้า มาครับ มาครับโอ้โหเพื่อนเพื่อน โอ้โห ยกเลิกไม่ได้ต้องตกลงเอา เอาไม่ติดอีก ตกลง โอ้โหเพื่อนเพื่อน ทำไมใจร้ายใจดำจังเลยเนี่ย โอ้โหตายแล้ว เดี๋ยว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  กล่องเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ย ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยเอาสมองไปมาแล้วสมองสมองเนี่ย ไหนไหนไหนกล่องสามกล่องสาม เอาขนออกมาโอ้โห เอ็ม หก เอ็ม หก หก เหลือกี่ M เนี่ย สี่ เอ็ม เจ็ด เอาได้สองกล่องเพื่อน สองกล่องสองกล่อง จัดไปครับ นี่เพื่อนเพื่อนเลยเนี่ย หมดเลยเหลือ เอ็ม สาม จบข่าวแล้ว เอ็ม สาม เอ็ม สาม ไม่มีอะไรแล้ว จบแล้วเพื่อนๆเอากล่องอันนี้หมดตายละ เอาได้อยู่ที่ เอ็ม สาม เราเอามันขึ้นไปไกลๆไหมเพื่อนๆเอาไว้มุมเลยเอาไว้มุมเออนู่นไว้นู่นเลยไปไป ไปไกลเลย อยู่ใกล้เลยไม่เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยว คืนนี้เจอผีจับผีใส่กระสอบไปเนี่ย มาครับหนึ่งกล่อง กล่องเอากล่องเดียวพอมันมีแล้วอันนี้กล่องละ เอาจะแหกแหกไป เนี่ยช่องเดียวเนี่ยแหกมายัดอยู่ตรงนี้นะมาเอาให้เต็ม นู่นสองกล่องนะเพื่อนนะมานั่นน่ะ ห้าไปหก เจ็ดไปแปดเก้าไปสิบอ่ะมันต้องได้ใช้นะตรงเนี้ยต้องได้ใช้นะ ต้องได้ใช้ไปเก้าไปสิบแน่ๆเลยนะสองอันนะ ผีบอกมาเนี่ยผีอ่ะ ไปครับเพื่อน ป้ายนี่ละรัวๆเลยไป หนึ่ง สอง ไปครับ โอ้โหไอ้ผีตัวไหนเนี่ย เดี๋ยว คืนนี้มาเจอกันหน่อยสิ ไปครับเพื่อนๆรอบสอง ยกเลิกไป โอ้ยมึนไปหมดละ สมองสมองไปมาละเบอร์มาละ ห้ากล่องแล้วเนี่ยโอ้โห เอ็ม หก คูณห้า คูณสองคูณเจ็ดไป หนึ่ง สอง รอบสามแล้ว นี่รอบสี่ใช่ไหมรอบสี่นับห้านะ โอ้ไปมาแล้วจริงๆสมองไปครับเพื่อนๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปครับเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับมันต้องเอาไปไว้มุมมันต้องอย่างนั้นนะ นี่มันต้องอยู่มุมอย่างนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย ผีมันบอกไม่ละเอียด ใช่ไหม ตอนมาบอกมันมาแป๊บนึงก็ไปเนี่ยเพื่อนๆสงสัยมันรีบไปหลอกคนอื่นนะมันมาหาเราแป๊บเดียวเนี่ย โอ้โห บวกแปด สุดครับสุดสุดจริงๆครับ นี่เนี่ยถ่ายรูปไว้หน่อยโอ้โหไม่น่าถ่ายนะไม่น่าแอคเลยเนี่ยแผ่นเหล็ก เต็มห้องขนาดนี้เนี่ยเนี่ยเหล็กคุณภาพสูงเต็มไปหมดเลย โอ้โห ได้ลุ้นครับมาผมบอกแล้วเนี่ยมันต้องได้ใช้เนี่ยสองกล่องเนี่ยต้องมีบวกสิบกันหน่อยแล้วเนี่ยนะ เอาไงดีอะ เอาซื้อดีกว่า ซื้อดีกว่ากล่องนั้น มานี่มานี่มาที่เดิมเลยทิศเดิมเลยทางนี้เลย มามันต้องมาครับมันต้องมา โอ้ย ไปแล้วไปแล้วจิตใจไปไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว ต่อครับเพื่อนๆลุยเลยครับ มันต้องแปดรัวๆแล้วจังหวะเนี้ยมันต้องมาแล้วครับ หนึ่ง สอง ไปครับ รอบแรกครับ รอบสองครับ ต้องมาแล้วครับ มาไหมครับมาไหมครับรอบสองครับ อ้าวลืม มันต้องยกเลิกนี่ว่า โอ้ทำไมไปไปมาแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ย โอ้ อี พี นี้ บอกเลย อี พี นี้ลุ้นจัดเลย เพื่อน สองใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหม สามครับ หนึ่ง สอง ยกเลิกสิจะนับสามทางนั้น นี่รอบนี้เลยครับรอบนี้เลย มันต้องมารอบนี้มันต้องมาครับ นับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาครับมาครับเพื่อนเพื่อนมาครับมาครับ มาครับเพื่อนเพื่อน ไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียเพื่อนเพื่อน ติดแล้วโอ้ดีใจทำไมเนี่ยสิบห้าอันติดสองอันเนี่ย โอ้โห อี พี นี้ เดี๋ยวผมขอสรุปก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะบวกแปดไปเก้านะครับแต่ผมขอเป็น อี พี หน้าละกันนะเพื่อนๆนะ นะขอให้ผมพักได้ทำใจกับมันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อน